โอเคครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยกันครับผมผม BlueblueSkyCasterGamer นะครับผม ซึ่งในคลิปนี้ผมจะ เอ่อทำ challenge Minecraft นั่นเอง ฆ่ามังกรให้ยังไงให้เร็วที่สุดนะครับผม อ่า ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูเลยนะครับผมไป โอเค อุปกรณ์ผมก็เตรียมไว้แค่นี้นะผู้ชม อ่ะ ดูนะ อ่ะก็เตรียมไว้แค่นี้นะผู้ชม เห็นไหมอ่ะ โอเค เราจะพร้อมไปบุก The End กันแล้วนะครับผม หรือ The End นั่นเองนะครับผม อ่ะ ไป ใส่แม่งรัวๆเลย อ่า ลืมอันนึง มา มา อุปกรณ์แค่นี้ ผมสามารถฆ่ามังกรได้ภายในไม่กี่วินาที
บ้าเปล่าเนี่ย
อ่ะ ไป โอเค รอแป๊บหนึ่ง โอ้มืดตื้อเลย มาขึ้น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 โอ้ขึ้น โอเค โอเค ชึบชึบโอ้ย ถึงสักที อ่ะ ดูให้ดีท่านผู้ชมมังกรอยู่ไหนวะ เฮ้ยเหี้ยอ่ะ ดูแค่ดูแค่นี้นะผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งไล่ฆ่าอีก อ่ะ คอยดูนะผู้ชม ผมจะฆ่า Ender Dragon ภายในไม่กี่วิผู้ชม อ่ะ ดูเลย มา ดูนะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ บอกแล้วฆ่าไปถึงกี่วิเองผู้ชม นี่ครับผลงานของเรา บอกแล้วผู้ชม บอกแล้วผมฆ่าไม่กี่วิ อ่ะ เป็นไงล่ะ challenge ไหมครับ ฆ่ามังกรยังไงให้จบเร็วที่สุดนะครับผม ก็อันนี้ทำเพื่อความบันเทิงนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ